ทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้า Parco Art Sport นะ ก็เดี๋ยวจะมาดู รองเท้าที่นี่เขาบอกว่ามีรองเท้าแบบเยอะมากแล้วก็หลากหลาย แล้วถ้าเกิดว่าใครจะมาดู On Cloud เห็นเขาบอกว่าเขาบอกนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาคือใครเหมือนกัน มีตัวเลือกให้เราเลือกอยู่ ก็เดี๋ยวเรา ลองมาดูแล้วก็ที่นี่ทำ tax free ได้ด้วย โอเค ก็เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง ก็น่าจะเป็นอันนี้พวกอุปกรณ์กีฬา เครื่องนวดพื้นรองเท้า ที่มันแบบ support เราในการเดินอะไรแบบนี้ เนาะ อันนี้ก็จะเป็น On Cloud มี อะไรอ่ะ มี ASICS มี Hoka อะไรอย่างเงี้ย ใครดู On Cloud ตัวไหนอะ On Cloud Monster 2เหรอ เนี่ย มีอยู่นะ แต่รุ่นที่เขาแบบรีวิวว่ามันใส่ดีก็น่าจะเป็น Cloud Monster ที่แบบว่า ใส่เดินแล้วมีคนรีวิวเยอะ ว่า support จริง แต่ดูจากสีแล้วก็น่าจะเป็นสีนี้ปะ Cloud Monster Hyper 2สี อันนี้ Cloud Monster 2นอกนั้นก็ จะไม่มีแหละตัว Monster อ๋อ ก็จะมี อ๋อ นี่เป็น ก็เหม็นนี่นะ อันนี้ก็เป็น Cloud Monster นะ แต่เป็น น่าจะเป็นรุ่น1หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูฝั่งนี้บ้าง ก็จะมีเป็น Hoka แล้วก็ไม่เคยดู Hoka นะ มีอะไรอ่ะ ไนกี้ ก็เป็นถุงเท้า แล้วก็มี Adidas ก็มี โอเค อันนี้เป็นของผู้หญิงนะ เมื่อกี้ของผู้ชายนี้เป็นของผู้หญิง
Tapi yang kasut saya tak ada sini, susah dapat tu.
ของผู้หญิงก็มีสีดำอยู่นะ แล้วก็มี
Boleh shopping
สีอย่างอื่น มีประมาณนี้ อันนี้คาว5มีคาวสปาร์คใช่ไหม คาวเขียว คาวมอนเตอร์ไฮเปอร์ มี ประมาณนี้ ถ้าใครจะมาดูออนคาว ก็ฝั่งนี้ก็มีนะ อันนี้ก็เป็นของผู้หญิงเหมือนกัน ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นแบบเทลอะ หรือเปล่าดูจากทรงแล้ว ดูจากทรงแบบ มีซาโลมอน มีอะไรแบบนี้เนาะ ทุกคนก็ลองดูราคาเอา ละกันเห็นหรือเปล่า ก็น่าจะอยู่ราวๆ 20,000 เยน คือที่นี่รองเท้าเยอะนะ แบบพวกกันน้ำอะไรแบบเนี้ยก็มี เนี่ย อันนี้จะเป็นโซนกันน้ำ ถ้าแบบ กลางๆก็ 20,000 เยนเนาะ อันนี้ก็แต่ว่าอันนี้ก็อยู่ประมาณ 12,000อันนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋าต่างๆ พวกคนที่แบบเป็นนักวิ่งหรืออะไรแบบนี้ หรือแบบพวกเทรลอ่ะ เขาก็จะใส่กัน
失礼いたします。山です。次日曜日です。はい。在庫勝負です。そこまでは。そうですね。お先失礼します。
มันก็จะมีแบบ ขวดน้ำนะ มันจะใช้กับแบบเสื้อแบบหนุนอะที่ เวลาเขาวิ่งอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยเขาก็จะแบบบีบแล้วก็กินได้เลย หรือใครจะแบบ หรือแบบจะเป็น outdoor คือพกแก้วไปแบบเนี้ยมันจะบางแล้วมันก็จะเบา แล้วก็พวกแบบ energy เติมต่างๆ พวกเนี้ยคือเขาก็มีขายนะ หรือว่าพวกนี้ก็จะเป็นพวกแบบพันข้อใช่ไหม ติดข้ออะไรเงี้ย คอย support ข้อเท้าต่างๆ ใดๆ ก็มี นาฬิกามีเครื่องนวดสเปรย์ใดๆ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นพวกรองเท้า ถุงเท้า แบบต่างๆ คือมีแบบให้เลือกค่อนข้างหลากหลาย หรือแบบใครจะมาดูกระเป๋าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร backpack อะมาดูที่นี่ก็ได้นะ จริง คือถ้าอย่างแบบ The North Face ใบนี้อะ 25,000 เยน หาร 4 ได้เลย เนาะ หรือแบบมีใบไหนอีกอะ อย่างอันเนี้ย 26,000 38 ลิตร นี่ก็แบบ 23,000 The North Face มีแบบ 25,000 29,000 แบบใบใหญ่หน่อยนะ อันนู้นอะ แบบพวกของเนี่ยแบบพวก backpack อะสามารถมาดูได้เลย แล้วก็อันเนี้ยน่าจะเป็นแบบพวกสาย outdoor หน่อยก็จะเป็นพวกอันนี้ปะ เนี่ยพวกหม้อไหตะแกรงทำกับข้าวใดๆต่างๆ แล้วก็จะมีแบบเป็นพวกถุงนอนด้วยนะ ถุงนอนเงี้ย เนี่ยเขาก็จะ มีตัวอย่างให้ว่าเป็นยังไง นี่ หรือแบบ ปั่นจักรยานใช่ไหม ก็จะมีแบบเป็นหมวก เป็นอันนี้เป็นเชือก เป็นอะไรอย่างเงี้ย มีเนี่ยอุปกรณ์ครบเลย ถ้าใครจะมาแบบสาย outdoor จะออกไปวิ่งไปเทรลไปอะไรมีรองเท้าอุปกรณ์ครบ ถือว่าครบนะที่เนี่ย ก็มาดูได้ หรือว่าใครจะมาแบบดูรองเท้า เนี่ย มีเหมือนกัน ก็มาดูได้ ชั้น2ก็จะมีเสื้อผ้าอีกนะ ก็จะเป็นแบบมีของ The North Face ด้วย ก็จะน่าจะลด 10% นะ อันเนี้ย เนี่ย มาดูได้ลองคำนวณแล้วอย่างกระเป๋าเมื่อกี้ใช่ไหม 25,000 คือ 6,000 กว่าบาท ถือว่า ถูกกว่าที่ไทยนะ ที่ไทยแบบใบนั้นน่ะ เป็นหมื่น อาจจะไม่ใช่ใบนั้น อาจจะแบบ แต่คือจำได้ว่าขนาด มันใกล้เคียงอ่ะ เนี่ยนะเขาบอกว่ามีช็อป The North Face อยู่ข้างบน ก็แต่ว่าของ The North Face เยอะมากเลยแบบเสื้อกางเกง ต่างๆของผู้ชายผู้หญิงหมวกอะไรเงี้ย เออ มี แต่เราหาหมวกไหมพรมของ The North Face ที่นี่ไม่มีอ่ะ ไม่มีจริงๆแบบ สักร้าน คืออย่างที่ไทยอ่ะก็จะมีหมวกไหมพรมของ The North Face ขายใช่ไหม แต่ที่นี่ไม่มีก็งงอยู่เหมือนกัน เออ เนี่ยเราก็จะมีแบบเป็นชุดว่ายน้ำก็มี มีอะไรอีกอ่ะ มีของ Under Armour มีของ Nike เนาะ เสื้อผ้า ก็ประมาณนี้
行くために鬼ごっこでおかげですげえ疲れてる。そういうの知らなかった。
ก็รีวิวสั้นๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรแบบเยอะแยะมากมาย โอเค